สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมีข่าวคราวและก็ความคิดเห็นของแฟนกีฬาชาวต่างชาติมาฝากกันดังเช่นเคย โดยใน episode นี้จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาว ดีอาร์ คองโกหลังจากที่มีสื่อต่างชาติหลายๆสำนักทั้งในยุโรปและก็ในคองโกเองได้เสนอข่าวว่าโจนาธาน โบลินกี้ศูนย์หน้าดีกรีทีมชาติ ดีอาร์ คองโกของทีม Antwerp ในลีกสูงสุดของเบลเยียมอาจที่จะย้ายมาเล่นในไทยลีกกับทีม Buriram United ของไทยเราในอนาคตอันใกล้ ซึ่งก็แน่นอนว่าจากข่าวที่ออกมาแบบนี้ก็ได้สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนฟุตบอลชาว ดีอาร์ คองโกกันอยู่ไม่น้อย ซึ่งพวกเขาจะมีความรู้สึกต่อเรื่องนี้กันอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับ โดยแฟนบอลคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์หลังจากที่ได้ทราบข่าวนี้ว่า นี่มันจริงหรือ กลับบ้านจะดีกว่าไหม ลีนาฟุตมีคุณภาพมากกว่าไทยลีกนะ และนอกเหนือจากนี้มันดีกว่าด้วยที่ได้เล่นในบ้าน ซึ่งลีนาฟุตในที่นี้ก็คือลีกในประเทศของทาง ดีอาร์ คองโกเขาครับ ส่วนคนต่อมานี่ก็มาแสดงความรู้สึกต่อไปด้วยว่า ผมเนี่ยต้องหัวเราะอย่างมาก มันดีกว่าที่จะกลับมาที่สโมสรมาเซมเบ้มากกว่าที่จะไปเล่นในลีกแบบนี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมว่า มันจบแล้วสำหรับโบลิงกี้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาบ่นในเรื่องนี้ว่า ด้วยอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี การที่เขาย้ายไปประเทศไทยมันใจสลายกับเอเย่นแบบนี้ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มองด้วยว่า โบลินกี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องมองหาเอเย่นคนอื่น เพราะว่านี่มันเริ่มที่จะน่าตลกจริงๆ คนต่อมานี่ก็ได้บ่นอีกด้วยว่า ประเทศไทยอย่างนั้นหรือ ผู้เล่นชาวคองโกของเราไม่เคยหยุดที่จะทำให้เราต้องทึ่ง ส่วนการแข่งขันในลีกใหญ่ทั้งหมดมันทำขึ้นสำหรับผู้เล่นชาวไอวอรี่โคสต์ แคเมรูน แอลจีเรียเท่านั้นใช่ไหม คุณไม่ละอายใจกันหรือที่ต้องรายงานข่าวแบบนี้ ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เรียกร้องว่า กลับมาเล่นในลีกคองโกเถอะ ดีกว่าไปที่ไทยแบบนั้น ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวแบบติดตลกด้วยว่า กลับมาคองโกเถอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทีมมาเซมเบ้ มันดีกว่าไปถ่ายหนังองค์บากอยู่ที่ประเทศไทย ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวแนวขำขันอีกด้วยว่า โชคดีนะ เราจะรอคอยคุณสำหรับภาคใหม่ขององค์บาก ส่วนคนต่อมานี่ก็มาประชดอีกด้วยว่า ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยที่ได้เติมเต็มความฝันด้วยการไปพบกับโทนี่จา และก็บอกกับเขาว่ารักองค์บากมาก ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาประชดอีกด้วยว่า ผู้เล่นชาวคองโกเนี่ยได้ทำให้เราภาคภูมิใจมากจริงๆ พวกเขามักไปเล่นให้กับสโมสรที่ไม่เคยได้ยินบนเพจหรือว่าในโทรทัศน์ ส่วนคนต่อมานี่ก็คอมเมนต์ด้วยว่า ผมไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าประเทศไทยนั้นเล่นฟุตบอลด้วย เช่นเดียวกับชาวคองโกคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า ประเทศไทยเนี่ยเล่นฟุตบอลกันด้วยเหรอ ผมรู้จักประเทศนี้ผ่านซิลเวสเตอร์ สตอลโลนในหนังเรื่องแรมโบ้ ส่วนคนต่อมานี่ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่า จะไปเซลฟี่กับองค์บากหรือว่าไปเล่นฟุตบอล ลีนาฟุตนั้นดีกว่าลีกไทยสิบเท่า ถึงแม้ว่าการจัดการลีกมันจะเละเทะ ส่วนคนต่อมานี่ก็มองด้วยว่า เล่นในคองโกมันยังคงดีกว่า นี่มันคือการจบอาชีพเลยกับการเล่นในประเทศไทย แต่จากตรงนี้ก็ได้มีแฟนบอลชาวคองโกที่น่าจะพอมีความรู้เกี่ยวกับลีกเอเชียได้มาคอมเมนต์แย้งว่า บุรีรัมย์เนี่ยก็เป็นทีมที่ดีนะ แต่ถ้าว่าคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงลีกไทยของเราไปอีกว่า มันเป็นที่ซึ่งการแข่งขันไม่สามารถหาชมได้ และคุณก็คงจะต้องตะโกนว่าเหมาะสมที่จะติดทีมชาติแล้วหลังจากที่ทำได้ สิบ ประตูใน หก เกม ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ลีกคองโกนั้นเหนือกว่าไทยลีก พวกเขาดีกว่าเราแค่ทำหนังแอคชั่นแต่ไม่ใช่ฟุตบอล กลับมาที่สโมสรมาเซมเบ้เถอะ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็เลยได้มาถามครับว่า แล้วทีมในลีกของคองโกเนี่ยจ่ายเงินดีกว่าทีมในลีกไทยไหมล่ะ แต่จากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวไปอีกว่า ทำไมคุณถึงไม่กลับบ้าน บางครั้งคุณจำเป็นที่จะต้องก้าวถอยหลังเพื่อที่จะกระโดดไปให้ได้ไกลขึ้น แต่ว่าคนต่อมานี่ได้มากล่าวถึงโจนาธานโบลินสกี้ว่า เขาเป็นกองหน้าที่ไม่สามารถทำได้เกิน สิบ ประตูในหนึ่งฤดูกาล เป็นผู้เล่นที่ไม่แน่นอนที่สุดในประวัติศาสตร์ของผู้เล่นคองโก และเขาก็ไม่เคยจะเล่นสโมสรเดียวในหนึ่งฤดูกาล เพราะว่ามักจะถูกปล่อยยืมตัวอยู่เสมอ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่า พูดอย่างตรงไปตรงมาเลยนะ ทุกๆทีมที่เขาไปเขาไม่เคยทุ่มเทเต็มที่เลย ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวด้วยว่า ขอพูดตรงๆและด้วยความเคารพนะ เขาไม่ได้อยู่ในระดับที่จะเล่นในยุโรปเลย ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมอีกว่า จนถึงตอนนี้เนี่ย ผมยังไม่รู้ถึงคุณภาพที่แท้จริงของเขาบนสนามเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็มาคอมเมนต์ประชดว่า ขอบคุณผู้เล่นชาวคองโกมากที่ทำให้ผมได้ค้นพบประเทศมากมายที่ผมไม่เคยรู้จัก ขอบคุณจริงๆ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็กล่าวว่า ขอบคุณผู้เล่นคองโก ฉันเคยได้รู้ว่าดูไบนั้นมีสโมสรฟุตบอล และในตอนนี้ก็รู้ว่าไทยมีฟุตบอลลีก ขอบคุณมากสำหรับการท่องเที่ยวที่คุณได้ทำ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยความข้องใจว่า ทำไมผู้เล่นชาวคองโกถึงไม่สามารถอยู่รอดในลีกใหญ่ๆได้ ผมจะสามารถเข้าใจได้นะ ถ้าผู้เล่นของเราไปค้าแข้งที่ประเทศไทยในช่วงปลายอาชีพ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า แทนที่จะตั้งเป้าหมายให้สูงเหมือนกับผู้เล่นชาวแอฟริกาชาติอื่นๆ ผู้เล่นชาวคองโกของเรามักจะล้อมรอบไปด้วยสาวๆอยู่ทุกที่ อันทำให้สภาพร่างกายของพวกเขาถดถอย และนี่มันก็เป็นผลลัพธ์ ในขณะที่คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมในเรื่องนี้อีกว่า ผู้เล่นคองโกของเราได้กลายเป็นนักท่องเที่ยวกันไปแล้ว นั่นมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงได้ตกต่ำครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นบางมุมมองของแฟนบอลชาว ดีอาร์ คองโกต่อข่าวลือในการย้ายมาร่วมทีมบุรีรัมย์ของโจนาธาน โบลินกี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาให้ได้รับฟังกันในคลิปนี้ ซึ่งเราก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าข่าวลือที่แพร่สะพัดออกมาอย่างมากมายในตอนนี้จะมีบทสรุปที่เป็นความจริงหรือไม่ แต่สำหรับในตอนนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความผิดพลาดในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ